ครับขอโอกาสกราบเรียนสวัสดีมายังแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ค่ะก็สวัสดีเช่นกันนะคะสำหรับผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ
ครับผมนายสุริยัน ศรีจันทร์นะครับครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาครับ
ค่ะดิฉันปิยฉัตรศรีคำแหงนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายอนุบาลค่ะ
ครับวันนี้เราทั้งสองคนก็ได้รับมอบหมายหน้าที่นะครับให้มาเป็นพิธีกรร่วมในกิจกรรมนะครับงานเฟื่องฟ้าบานสานสัมพันธ์ลูกดำแดงครั้งที่ 2นะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับที่เกิดขึ้นได้นั้นก็เกิดจากความต้องการของท่านผู้ปกครองใช่ไหมครับคุณหมูชุบ
เฟื่องฟ้าบานสานสัมพันธ์ลูกดำแดงค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเอ๊ะ
ครับผม
เราเคยจัดมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อไหร่คะ
โอ้โหนานแล้วครับ
นานมากค่ะ
ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาปฏิบัติการสอนที่นี่นะครับก็ประมาณ 10 ปีได้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ว่างเว้นจากการจัดกิจกรรมนี้มานานนะครับเนื่องจากปีนี้เราก็ได้มีการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของการหาจุดเด่นจุดด้อยของสถานศึกษาที่เราเรียกว่า
ใช่ค่ะสวัสดิ์อะไรสีค่ะ
สวัสดินาสิทธิ์นะครับส่วนหนึ่งของท่านผู้ปกครองที่มีความต้องการก็คืออยากจะให้บุตรหลานของท่านผู้ปกครองนั้นได้มีโอกาสมาแสดงความสามารถ
ค่ะ ค่ะ ความสามารถค่ะ